นี่คือทาร์ตไข่สจวตครับท่านผู้ชมฮะเป็นอาชีพที่ตอนเนี้ยโอ้โหคนขายบอกว่าเงินดีกว่าเป็นสจวตซะอีกนะฮะเพราะว่าคนทำเนี่ยเขาเป็นสจวตแต่เขาบอกว่าเขาจำเป็นต้องหาอะไรขาย
เหรอ
เพราะว่าไม่มีบิลเลยนะฮะมีบิลก็น้อยมากไม่พอค่าใช้จ่ายจริงๆ
ค่ะ
วันนี้อยู่กับเจ้าของนะฮะคุณโจณัฐวุฒิห่อที่วงครับเจ้าของ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ร้านทาร์ต
สวัสดี
คุณโจ
ไข่สจวตครับ
ับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
นี่คุณโจ
สวัสดีครับ
เป็นสจ๊วตแล้วทำไมยังไง
ถึงมาขายทาร์ตไข่เห็นว่าก่อนจะมาเป็นสจ๊วตก็เป็นบุรุษพยาบาลมาก่อนด้วย
มา เออ อ๋อเหรอ
ใช่ครับคือจริงๆผมจบพยาบาลครับจากคณะพยาบาลศาสตร์แมคคอมิกมหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วก็เป็นพยาบาลอยู่ เจ็ด ปีครับ แล้วก็พอเราขึ้นเครื่องเราก็เห็นพี่ๆเขาแอร์โฮสเตสสจ๊วตอะไรเงี้ยครับ เราก็อยากเป็นก็ก็ไป
อืม
อืม
สมัครอะไรเงี้ยครับ อาจจะด้วยเรามีวิชาชีพติดตัวด้วยก็เลย
ค่ะ
อ่า
ได้เป็นนะครับ แต่ในส่วนของทาร์ตไข่
เออ
ก็เกิดจากโควิดเมื่อเมื่อปีที่แล้วเดือน
อืม
ค่ะ
อืม
พฤษภาตั้งแต่ปีต้นปีที่แล้วมาครับ ก็คิดว่าพอได้รับผลกระทบในส่วนของเรื่องของการบินไม่มี flight บินอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่า
อืม
อืม
เรามีรายจ่ายที่เป็นต้องรายจ่ายปกติ
อืม
แต่ว่ารายรับเราไม่มีเลย ก็เลยคิดที่อยากจะหา product สักอย่างหนึ่งก็เลยมาลงที่ทาร์ตไข่ครับ
ทำไมเลือกทำทาร์ตไข่
อืม
เพราะจริงๆจริงๆมีหลาย product ครับที่ที่ที่อยากจะทำแต่ว่าที่เลือกทำทาร์ตไข่เพราะว่าชอบทาน
อ๋อ
อ
ชอบกินอยู่แล้ว
ครับชอบทาน
ืม
แล้วทำเป็นไหมทำเป็นอยู่แล้วไหม
แล้ว
ไม่ครับ
อ๋อเหรอ
ผมเป็นคนที่ไม่เคยทำอาหารเลย คือเพื่อนๆจะรู้เลยว่าเราไม่เคยทำเลย
อ้าว
ก็คือเป็นสมาชิกแกงถุงที่แบบ <laughs> ซื้อมาแล้วก็มาอุ่นในไมโครเวฟอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออ
แต่ด้วยด้วยเหตุการณ์หลาย ๆ อย่าง มันจำเป็นจะต้องออกมาจาก safe zone
แล้ว
อืม
แล้วเราก็ไปศึกษา
มาทำ
มาทำเป็นได้ยังไงคะ
วิธีทำ
ไปเรียนหรือว่าศึกษาเอาจากในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาปรับเป็นสูตรตัวเอง
ผมไปเรียนจากอาจารย์ยูมาครับ
อ๋
ค่ะ
อาจารย์ยูอยู่
อาจารย์ยู
อ
ที่ไหนฮะเนี่ย
YouTube YouTube ครับ
YouTube
YouTube อ๋อคือไม่
YouTube
อาจารย์ยูไม่เป็นเลย
เป็นเลยเปิด YouTube ดู
ไม่ใช่จะ
ใช่
อาจารย์ยูคือ YouTube นะคะ
เอ อ
YouTube
คุณ
ชอบตรงเนี้ย
ครับ
แล้วก็คือแล้วก็คือลองผิดลองถูกไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับ
อืม
นานไหมฮะกว่าจะได้เป็นเขาเรียกว่าสูตรของเราเนี่
ทาร์ตไข่อร่อยอร่อยเนี่ย
อืม
ยฮะที่อร่อยขนาดนี้
ถ้าจะให้นิ่งเลยเนี่ยประมาณถึงสามเดือนครับ
เอางี้ดีกว่าขอถามทิ้งไปกี่ก้อน
โอ้โหนานนะ
โอ้เยอะมากครับ
โอ้เยอะมากคุณคุณ
เยอะมากครับ
คุณถามเอางี้ดีกว่าทิ้งไปกี่ก้อนถ้างั้นผมเอางี้ดีกว่าชิมเลย
อ
นี
ได้เลยค่รับของผม
ืม
ขออนุญาตเลยได้ไหมฮะ
เรียนเชิญครับ
คือคืออย่างนี้ท่านผู้ชมทาร์ตไข่สจวตของคุณโจเนี่ยขายดีมากนะฮะขายได้ตั้งแต่
เออ
ครับ
พฤษภาคมปีก่อน
อืม
วันที่ สิบเก้า พฤษภาครับ เป็นวันแรกที่ขาย
จน จนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ขายไป แปดหมื่น กว่าชิ้นนะฮะคือเวลา
โอ
อืม
ไปออก้ร้านเนี่ยคนแบบต่อแถวเยอะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมทาร์ตไข่คนถึงกินเยอะอ่ะรสชาติเป็นไง
อืม ดีดีดีไม่ไม่ไม่แบบไม่หวานแบบโอ้โหจะเลี่ยนมากจนเกินไปอ่ะ
ครับ ผมจะเป็นหวานน้อยพอดี
ดิดิ
หวาน
คำ
ดิฉันได้ยินเสียงกรอบของแป้งพายที่คุณเคี้ยว
น้อยพอดีคำ เสียงกรอบ
อืม
อืม
ผมว่าคน
เทคนิคอะไร
ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่แบบอยากจะหาอะไรทำช่วงโควิดแบบเนี้ยคงอยากรู้ว่าทำอย่างไรถึงจะจะขายดีหรือว่าทำแล้วสำเร็จอ่ะ
อืม อืม
อืม
เออ
จริงๆ ถ้าเป็นหลักๆเลยนะครับ ผมจะมีปณิธาน
อืมอืม
ตัวเองเลยว่า การที่เราจะหยิบยื่นสินค้าของเราให้กับลูกค้าเนี่ยเราจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
ใช่
อืม
เพราะในหนึ่งโอกาสเนี่ยเราก็จะต้องใส่ใจในเรื่องของขั้นตอนวิธีการทำ
อืม
ครับ
วัตถุดิบต่างๆเพราะฉะนั้นพอเราใส่ใจแล้วเนี่ยมันก็จะได้ผลตอบรับออกมา
อืม
มันก็จะจะทำให้ สินค้าของเรามีคุณภาพ เพราะเวลาที่เรายื่นสินค้าให้กับลูกค้าแล้วก็โอกาสของเรา
อืม ครับ
ครั้งเดียวจริงๆ
จะหมดทันที
ครั้งเดียว
อืม
คือถ้าไม่อร่อยเขาก็ไม่ซื้อเรา
ใช่ครับ
เขาก็ไม่ซื้อ
เลย
ใช่
เราเลย
คือถ้าอร่อยเขาก็จะซื้อไปฝากแล้วกลับมา
จะกลับมาใช่
อืม
ซื้อ
ใช่ครับ
อืม
โอ้นะฮะปัจจุบันนี้ขายยังไงช่องทางไหนยังไงบ้างฮะ
ก็ตอนนี้นะครับผมก็ออกงานอีเวนต์อย่างเดียวยังไม่มีหน้าร้าน
โอ้โห อ
อ๋อค่ะ
ครับเพราะว่าต้องต้องทำงานไปด้วย
๋อ feedback เป็นไงฮะแต่ละงานอีเวนต์
ก็ดีดีมากครับต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสนะครับแล้วก็
อืม
อืม
ครับ
เอ็นดูนะครับ
ครับอย่างอย่างอย่างอ่าเนี่ยสี่ชิ้นเนี่ยขายยังไงเท่าไหร่ฮะ
เออราคายังไงบ้าง
จริงๆก็คือขายชิ้นละสิบสองบาทครับถ้าเป็นสี่ชิ้นก็สี่สิบห้าลดให้แล้วก็หกชิ้นหกสิบเก้าแล้วก็สิบชิ้นหนึ่งร้อยสิบห้าบาทครับ
สิบสองบาท อืม อ๋อ
สมมุติ
นะ
อืม
ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีงานอีเวนต์อยากจะโทรสั่งอยากจะทานเนี่ยได้ไหมคะ
ได้ครับของเราก็ก็คือ search ใน ไลน์ แมน ได้เลยครับ
อืมอืม
ค่ะ
แต่ว่า location เนี่ยครับอาจจะจะไกลหน่อย
อืม อ่า
ครับเพราะว่าเราก็จะปักหมุด
อ๋อ
location ตามงานต่างๆ
อ่า
อ
แต่โหที่คนเดี๋ยว
ที่ไป
ืม
นี้เนี่ยถ้าแบบอร่อยจริงเนี่ยนะจะ location ไกลแค่ไหนเขาก็ยอมนะ
อืม
อ้าวใช่
ยอมให้มาส่งนะอ่ะแต่ว่านอกจากทาร์ตแล้วรู้สึกว่าก็ทำอย่างอื่นด้วยใช่ไหมครับนอกจากทาร์ตไข่
ใช่ครับ
ขายอะไรอีกฮะ
ก็พอตอนทาร์ตไข่อยู่ตัวแล้วผมก็อยากจะหา
อืม
product เพิ่มที่สามารถทานคู่กับทาร์ตไข่ได้ก็เลยมาเป็นที่โกโก้ครับ
ครับ นี่
โกโก้ลาวาสจวตครับ
โอ้โห
คือไม่ได้มีกาแฟอะไรนะ มีแค่โกโก้เมนูเดียวเลยขายคู่กับทาร์ตไข่
นี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
และนี่คือจะมาทำส่วนผสมให้เราดูเหรอฮะหรือไงฮะอ๋ออ่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวลังทำให้สดๆ
อ่ะลองลองทำเพื่อ
อ้าว
เดี๋ยวก่อนนะแล้วคุณผู้ชมจะเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เพื่อให้ลองชิมดู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดิฉันดิฉันดิฉันยกป้าย
อ๋อให้เขาทำให้เลย
ทำแล้วแล้วเดี๋ยวให้คุณเอกลองชิมดู
อ่ะเดี๋ยว
อ่ะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อนะฮะ
ขออนุญาต
นี่นี่ดิฉันขอเอาป้ายตรงนี้หลบหลบให้ได้
ดีจังเลยเช้านี้
นี่
ไหม
ได้ได้ครับ
มีคนชงให้กินเลย
ขออนุญาต
อ่าจะได้เห็นชัด
อ๋ออาจจะได้เห็นนะเดี๋ยวค่อยเอาเอามาเดี๋ยวค่อย
งั้นขออนุญาตวาง
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
วาง
มาวางใหม่นะแป๊บนึง
เอากลับมาวางเหมือนเดิมมา
ได้ครับ
มาดิฉันถือไว้ให้ไหม
โอเค
คือคือตอน
คุณ
โอเค
เนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนที่เจอโควิดแบบเนี้ยต้องหาอะไรทำเพื่อเป็นรายได้
อืม อืม
แล้วคนที่ประสบความสำเร็จเยอะมากเขาบอกต้องปรับตัวนะฮะ
โอ้โห
อย่างคุณโจนี่เป็นตัวอย่างของเจ้าแห่งการปรับตัวจริงๆทุกวันนี้ยัง
ปรับตัว
อันนี้
บินอยู่นะฮะ
คืออะไรคะ
โอ้โหคุณดู
เฮ้ยน่ากิน
เป็น
ช็อกโกแลต
นะ
โกโก้ครับเป็นลาวาครับผมของผมก็จะ
ดิ
โอ
ใช้เกรดพรี้เมียมครับแต่ว่า
โอ้โห
ราคาก็อยากให้ทุกคนจับต้องได้ครับ
อืมเท่าไหร่ฮะ
สี่สิบเก้าบาทครับ
โอ
โอ้ย
โห
้ย
ถูกนะถูกมากเลยนะเพราะว่าคุณดูโกโก้นี่คือเข้มข้นแล้วก็เยอะมาก
แล้ว ช็อกโกแลตเยอะมากเลยอ่ะ
และนี่ก็คือเป็นนมสด
ใช่ครับเราจะไม่ชงกับน้ำร้อนครับเราจะชงกับนมสดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็จะเข้มข้นเลย
นมสดเลย อ๋อ
อ
ครับ
โอ้โหื
ม
เฮ้ยมีคุณชิมทาร์ตไข่แล้วแก้วนี้ผม
ขออนุญาตครับ
ไม่
ดูดิไม่เขามีหลายแก้วนี่ไงเดี๋ยวผมขอลองทำได้ไหมผมขอ
อ่ะ
ได้ฮะ
ปกติผม
ลองทำได้ไหม
ได้เลยฮะ
ชอบพวก
คือใส่ลงไป
ใส่
เครื่องดื่มพวกนี้อยู่
อย่างนี้ใช่ไหม
นมเนี่ยใช่ครับ
แล้ว
ใส่ลงไปอย่างนี้นี่
เทลงไปปึ๊บ
เดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวคุณคุณจะลองชมลองชิมฝีมือผมไหม
อ่า
อันนี้ก็ได้ครับ
เอาไหม
โอ้โหนี่ใส่ไปทั้งหมดแก้ว
มีปาดเลย
แล้วเอานี่
นี้เลยฮะ
ใช่ครับ
ปาด
โอ้โห
นี่นี่คุณผู้ชมดูสิเขาให้แบบ
เยอะมาก
แบบ เยอะมากอ่ะไม่หวงของเลยนะฮะ
ขายเท่าไหร่นะสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้า
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นเซต ดี ไอ วาย ด้วยนะครับเวลาที่เราสั่งกลับบ้านผมก็จะแยกเซตให้ก็จะใส่เป็น
อ๋อก็จะแยกแล้วก็ไปทำ
อ๋อ
อย่างนี้ให้แล้วก็มีนมให้แล้วก็
เหรอ
อืม
สามารถไปทำที่บ้านได้เลย
เนี่ยแล้วคุณดูคุณถ้าคุณทานกับทาร์ตไข่ไปด้วยอ่ะ
หืม
โอ้โหมันฟินมากอ่ะ
มันจะแบบฟินแค่ไหนอ่ะ
คุณโจคุณโจเก่งเรื่องการตลาดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าฮะเคยทำการตลาดหรืออะไรไหมฮะ
ไม่ไม่เคยครับก็ชีวิต ทำแต่พยาบาลมาอย่างเดียวนะครับอยู่แต่โรงพยาบาลอยู่กับ
เหรอ
เฮ้ย
คนไข้ครับ
อืม
แล้วก็มาทำเพิ่งจะมาทำอันนี้แล้วก็เพิ่งทำการตลาด
ด้วยเพื่อมาทำใช่ครับ
นี่นี่คือพิสูจน์ได้เห็นเลยว่าบางทีเนี่ยคนเราไม่ได้ต้องเก่งอะไรมาตั้งแต่แรก
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมเพียงแค่ขอเรื่องอะไรทำอะไรเอ่อเราเรียนรู้อะไรบ้างฮะเรียนรู้อะไรบ้างว่าเราไม่เก่งแต่ว่าเราสามารถสำเร็จตรงนี้ได้เนี่ยฮะ
ใส่ใจอ่ะ
ผมคิดว่า หลักๆเลยอะครับคือเราต้องยอมรับตัวเองก่อน
อืม อืม
ว่าแล้วเราก็หันมามองตัวเองว่าเรามีความรู้ความสามารถอะไรบ้าง
อืม
ในส่วนตัวผมคือผมคิดแล้วผมก็ลองทำนะครับผลลัพธ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอย่างน้อยขอให้ได้ลองทำก่อน
อืม นะ อ่า
อืมคุณโจบอกจำเป็นต้องทำ
ครับ
อืม
เพราะยุคนี้มันโควิด แล้วอาชีพ
เนาะ
ครับ
ที่ที่
อืม
ที่เราทำอยู่อ่ะมันรายได้มันไม่พอละ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลายอาชีพที่ได้รับผลกระทบอยากจะให้คุณโจเนี่ยให้กำลังใจ
ครับ
อืม
นิดนึงเพราะโอเชื่อว่าตอนนี้หลายหลายคนเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกท้อแท้แหละรู้สึก
อืม
ใช่
ว่าอุ้ยเราจะอยู่ต่อยังไงเราจะหารายได้ยังไงกรรมวิธียังไงค่ะ
ครับก็คนที่กำลังประสบปัญหานะครับโจเชื่อว่าก็หลายๆคนก็คงเป็นคล้ายๆกับโจก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ
อืม
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือเราต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อืม
แล้วถ้าเรายอมรับ เราก็สามารถที่จะปรับตัวแล้วก็อยู่กับสถานการณ์นั้นได้อย่างมีความสุขและลองหันมามองกับตัวเองครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างพยายามทำอย่าท้อครับต้องอดทนครับ
อืม ครับ ผมไปตามคุณได้ที่ไหนยังไงได้บ้างฮะ
ก็สามารถไปที่เพจครับ search เลยคำว่าทาร์ตไข่สจวตครับ
ครับ
นะครับ
หรือไม่ก็สั่งใน ไลน์ แมน ก็ search ในทาร์ตไข่สจวตได้เลยครับ
นะครับ
อืม
ครับ
อ่า
โอเค
คุณเอก
สั่งกันได้อุดหนุนกันได้เลยอร่อยมากจริงนี่คุณดูดิ
นี่ดิฉันกำลังจะถามว่า
เนี่ยมันค่อยๆไหลลงมาแล้วมันแบบสวยงาม
มันละลายอ่ะ
คุณเต้คุณเอกเขาบอกว่าเขาจะชงให้คุณแก้ว
มากอ่ะดูดิโอ้
นั่นน่ะดิ
หนึ่งแต่เขาถือไว้สองแก้วคืออะไร
ก็นี่ไงแก้วของคุณอันนี้แก้ว
นั่น
อ๋
ผมเดี๋ยวแก้ว
น่ะดิ
อ
คุณผมก็ชงให้อ่าอย่าลืมไปติดตามนี่เลยไอจี
อ่า นี่เลย
นะครับผมแล้วก็ไลน์ไลน์ได้ใช่ไหม
ได้ได้ครับ
ไลน์ไปพูดคุยกันหรือว่าสอบถามรายละเอียดกันหรือว่าสั่งซื้อได้เลยแล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์ด้วยขอบคุณคุณโจมาก
ขอบคุณมาก
ยินดีเลย
นะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
คร
ขอับคุ
บ
ะ
ณจริงๆสุดยอดมากครับผมนะ
ขอบคุณครับ
เก่งมากๆนะฮะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งธุรกิจปลาสลิดครับท่านผู้ชมฮะ ปลาสลิดนี้ไม่ใช่แค่กินในประเทศไทย
เออ
แต่เป็นปลาสลิดส่งออกขายดีในต่างประเทศด้วย
ใช่เขาบอกเป็นปลาสลิดต้องติดบ้าน
ค่ะ
นี
อ่ามีติดบ้า
่
อืม
นไว้สักครู่หนึ่งครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ดื่มต่อ